สวัสดีครับ เอ่อคลิปนี้กับมีเรื่องเล่าครับเรื่องเล่าสู่ฟังครับวันนี้ก็ นั่งทำรถเกี่ยว ช่างใหญ่ก็ไปเกี่ยวข้าวหมดแล้วครับ ก็เป็น เคสที่เตือนภัยแล้วกันครับเพราะว่า เมื่อวานก่อนมีคนโทรมาครับมีคนโทรมาบอกว่าเก็บเงินปลายทางพัสดุส่งของครับ เก็บเงินปลายทางบอกว่าเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท สำเนียงใต้นะคนสำเนียงใต้ ผมก็เลยบอกว่า เอ่อ พี่อ่านชื่อผู้ส่งหน่อยไหมเพราะว่าผมไม่เคยสั่งของอ่ะ แล้วก็ไอ แล้วที่แปลกที่สุดก็คือว่า เอาพัสดุไปทิ้งไว้หน้าบ้านแต่เก็บเงินปลายทางผมเอาไปทิ้งไว้หน้าบ้านพี่เอ้า ก็เลยบอกมันมีด้วยเหรอ เอาของไปทิ้งแต่ยังไม่จ่ายเงินนะบอกผมไว้ใจถ้าถ้าไม่ถูกใจพี่โทรมาเขาบอกงี้ ก็พี่ไม่ต้องเอาของมันก็บอกงี้ผมก็เลย แปลกใจแปลกใจตั้งนานแปลกใจอยู่ ก็เลยบอกว่างั้นฝากบ้านตรงข้ามไว้ได้ไหม มันบอกว่าบ้านตรงข้ามไม่มีใครอยู่ ก็เลย เอาสุดท้ายมันปล่อยไก่เองนั่นแหละครับ ผมก็เลยโทรไปหาเฮียหมูบ้านตรงข้าม มันบอกมีใครยืนอยู่หน้าบ้านกูไหม บอกไม่มีไม่เห็นมีใครเลยมันบอกว่าก็เนี่ยไงบ้านเลขที่ร้อยเก้าเก้าเลย มันจะให้โอนเงินเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเพราะว่ามันเสียเวลามันมารออะไรเนี่ยนานแล้ว ก็เลยผมจะกดโอนเงินแล้วนะ จะกดขอเลขบัญชีมันแล้ว แปลก ก็นี่นะครับเตือนภัยสุดท้ายมันก็ไม่ใช่ครับ ไม่มีใครอยู่แล้วก็บ้านเลขที่ที่มันไป กับบ้านเลขที่ผมอ่ะผมมีสองหลัง มันบอกนี่ผมยืนอยู่หน้าบ้านเลขที่ร้อยเก้าเก้ามันบอก ซึ่งมันไม่ใช่บ้านเลขที่นะมันไม่ใช่เป็นบ้านผมแต่ไม่ใช่คนละบ้านเลขที่กันเลย ก็ มันน่าจะเอาชื่อที่อยู่มาจากไหนสักอย่างไม่งั้นก็เอาหน้าเพจ เพราะว่าที่เพจมันต้องลงรายละเอียดทั้งหมดกะ เตือนภัยนะครับเตือนภัยเรื่องนี้ ก็นี่แหละครับข้อเสียของว่าเก็บเงินปลายทาง บางทีเราก็ไม่รู้เราลืมอาจจะลืมด้วยว่าเราสั่งอะไรไปบ้าง หรือว่าเราก็โอนโอนโอนอย่างเดียวแต่ก็ ทาง safe ที่ดีก็โซนหมู่บ้านนะพยายามเมมเบอร์ขนส่งเคอรี่แฟต อะไร เอ็น เจ อะไรหลายอย่างครับก็มีครับแล้วก็ มีอีกเหลี่ยมหนึ่งนะครับมีอีกเหลี่ยมหนึ่งที่ผมโดนมา เขาให้ส่งถึงบ้านแต่มันโทรมามันให้เราดักออกไปรับอยู่ปากทางใหญ่ถนนใหญ่ประมาณสิบกิโลมันไม่ยอมเข้ามา แต่ผมเคยคุยกับพนักงานนิยมที่มาส่งเขาบอกไม่มีไม่มีให้มา รับข้างทางอย่างนี้มันบอกไม่มี ก็คือนั่นคือเหลี่ยมครับผมต้องตีรถไปรับของแต่ค่าส่งห้าร้อยเหมือนเดิมอ้าว ผมเคยสั่งถังน้ำมันถังน้ำมันวีเนียมเนาะถังสามร้อยลิตร มันก็มาส่งถึงบ้านก็ห้าร้อยเหมือนเดิมแต่ให้ออกไปรับ ก็ห้าร้อยเหมือนเดิมก็นั่นแหละครับมันจะเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมของพนักงานแล้วก็เหลี่ยม เหลี่ยมของขนส่ง เอ่อเหลี่ยมของนี่ผู้ หลอกให้โอนเงินเนี่ยครับมันก็มีข้อเสียหลายอย่างครับไอ้พวกเก็บเงินปลายทางก็ ระวังครับ ส่วนมากบางทีถ้าสลเขาสั่งเขาจะโอนเงินครับโอนเงินแล้วก็ค่อยให้ส่งครับ บางทีเรื่องเก็บเงินปลายทางมันก็ ไม่ดีเราลืม เนี่ยครับ วันนี้ก็ เมื่อกี้มีหมายสารหมายเรียกจากโรงพักมา ผมโดนแล้วครับ <laughs> เนาะ เดี๋ยวสิบอกสู้ฟังครับโดนแล้วครับเพราะคลิปวิดีโอครับ เนี่ยครับการเอาความจริงมาบอกเล่นนะเฮ็ดให้คนอื่นเสียหายครับเฮ็ดให้คนคอมเมนต์ด่าหลายมันก็ เนาะ ก็ฝากเตือนภัยครับสุดท้ายมันก็หลอกครับผมเลยโทรกลับไปอีกมันไม่รับครับ ผมว่าจะโทรไปแล้วก็ถ่ายคลิปว่าจะขอเลขบัญชีมันนะมันไม่รับสายครับสงสัยมันรู้ว่าผมรู้ตัวแล้ว กะเตือนภัยนะครับบอกสู้ฟังครับหลายคนอาจจะเจอเหมือนกันนะ หลอกโอนเงินที่ไหนก็ไม่รู้ครับแต่มันสำเนียงใต้ซึ่ง ปกติขนส่งแถวบ้านมันจะใช้คนโซนแถวบ้านครับเพราะว่าคนจะรู้จักบ้านนู้นบ้านนี้บ้านเลขที่อะไรเนี่ย อันนี้เป็นแบบสำเนียงใต้พูดแบบทองแดงมากครับ กับบริวารคนใต้ครับคนมันมีทุกประเภทครับ อย่ามายุ่งประเด็นนะครับ อ่ะนี่ก็เคสนี้ก็บอกสู้ฟังสวัสดีครับ